วันนี้เราก็จะมาทดลองชิมฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ ชื่อว่าหงซินป่าล่า ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไส้แดงทั้งสิ้นเลย เรารวบรวมกันเอาไว้ ห้า สายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ ไว้ที่บ้านสวน Thanonpat Home Garden แห่งนี้ ก็จะมีหงเป่าสือ หงจ้วนสือ หงซินป่าล่า เฟิ่นหงมี่ ซีกัวป่าล่า เรารวบรวมกันเอาไว้ครบแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์ใหม่นะคะ น้องใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งในวงการฝรั่งไส้แดงอะค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะ เรียกว่าหงซินป่าล่านะคะ รูปทรงของหงซินป่าล่านะคะ ก็จะคล้ายๆเนี่ยค่ะหยดน้ำนะคะ ซึ่งเราแยกกันไม่ออกเลยนะคะ ระหว่างหงซินป่าล่ากับฝรั่งอะค่ะแตงโมเรียกว่า ซีกัวป่าล่า อันนี้คือแตงโมนะคะ ฝรั่งไส้แดงแตงโม เขาเรียกว่าซีกัวป่าล่า ภาษาจีนก็คือแตงโม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกกันย่อๆว่าฝรั่งแตงโมนะคะ เพื่อนๆ อ่ะเนี่ยรูปทรงนะคะของ ซีกัวป่าล่านะคะ ก็จะคล้ายๆหยดน้ำ แล้วอันนี้นะคะ หงซินป่าล่าเนี่ยค่ะ ก็จะตามไปติดๆเลยนะคะ แต่ว่ารูปทรงนะคะ แล้วก็เรามาดูกัน เพราะว่าต้นนะคะ ต้นที่เราปลูกไว้เนี่ยได้ประมาณ สาม เดือน ลำต้นของฝรั่งเนี่ยก็จะยังเล็กอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่เราได้มาวันนี้ค่ะ อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าเราอะค่ะ ก็ได้มีการเนี่ยเลี้ยงลำต้นต่อนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เราก็จะมาเปิดนะคะ หงซินป่าล่าให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าข้างในอะค่ะของน้องหงซินป่าล่านะคะ เนี่ยค่ะ ว่าข้างในจะมีความแดง แล้วก็ความกรอบรสชาติจะเป็นยังไง วันนี้นะคะ เก่งก็จะเอาฝรั่งแตงโมเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นทรงแบบว่าแบบนี้นะคะ เทียบกันแยกกันไม่ออกเลยนะคะ ลักษณะของรูปทรง แล้วก็มาดูรสชาติกันนะคะ ว่ารสชาติเนี่ยของ ฝรั่งเนี่ยหงซินป่าล่าจะเป็นยังไงนี่นะคะ โอ้โหเนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นนะคะ เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไส้ในเนี่ยของน้องเนี่ยค่ะ น้องจะเป็นยังไงนะคะอ่ะมาเรามาเปิดดูนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรามาเปิดดูค่ะ นี่นะคะ หงซินป่าล่าค่ะ นี่ข้างในนะคะ โอ้โห เม็ดนะคะ จะแยกออกจากเนื้อโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ บ้านสวนเรานะคะ เห็นไหมเนี่ยฝรั่งอะค่ะ จะกรอบเนื้อจะแบบแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ นี่นะคะ เม็ดนะคะของเขานะคะ จะแยกออกจากเนื้อโดยสิ้นเชิงเลย นี่เนื้อของน้องฝรั่งนะ แล้วก็ผิวของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีออกแบบว่านวลๆเนาะ แล้วก็เนื้อค่ะ ก็จะติดอยู่กับผิว ซึ่งผิวบางมากเลย แล้ววันนี้ค่ะ ไส้ข้างในเนี่ยค่ะ เม็ดก็ทำการแยกออก จาก นี่เม็ดอยู่นี่นะคะ เกาะกันเม็ด แล้วก็วันนี้นะฝรั่งเนี่ยหงซินป่าล่าเนี่ยค่ะ ความเป็นชมพูไส้แดงนะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็นอมชมพูเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าต้นเขาแก่กว่านี้เขาก็น่าจะแดงจัดกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่ะ อือหือ ฉ่ำน้ำมากๆเลย รสชาตินี่ก็จะ มีเปรี้ยวเล็กน้อย อมเปรี้ยวเล็กน้อย เปรี้ยวกับหวานมาคู่กัน คล้ายๆอะค่ะ หงเป่าสือนะคะ หงคล้ายๆหงเป่าสือเลย อือหือ กรอบ กรอบมาก ฉ่ำน้ำมากๆเลย อืม ดีมากค่ะเพื่อนๆ นะ รสชาติดี ดี ใช้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ ไปหากันมาปลูกนะคะ ฝรั่งอะค่ะ หงซินป่าล่านะคะ รสชาติดีมาก ไม่แพ้หงเป่าสือ ไม่แพ้หงต้วนสือ นี่ค่ะ แล้วเม็ดก็แยกออกจาก จากเนื้อนะคะ อื้อหือ สุดยอดมากเลยอะ หงซินป่าล่าค่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่ชอบฝรั่งนะคะ ไปหามาปลูกเลยค่ะ หงซินป่าล่า แต่ว่าของเก่งก็มีนะ เก่งก็มีต้นพันธุ์ให้นะคะ เนี่ยค่ะ เม็ดนะคะ มีเม็ดนะคะ แต่ว่าเม็ดก็จะแยกออกจากเนื้อ นี่ แล้วก็ เนื้อจะแน่นกรอบ เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่น กรอบ อือหือ กรุบๆเลย เอ้ย มาดูฝรั่งแตงโม นี่ ซีกัวปาล่า ฝรั่งแตงโม วันนี้เก่งผ่าแล้ว เนี่ย มาผ่ากันใหม่นะ อันนี้ฝรั่งแตงโมนะคะ เนี่ย ฝรั่งแตงโมรูปทรงก็จะไม่ต่างจากหงซิน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝรั่งแตงโมอะค่ะ ซีกัวปาล่านะคะ ข้างในเนี่ยเราเปิดออกมาแล้วนะ เขาก็จะเป็น อื้อหือ นี่ค่ะ นะคะ แต่ว่าที่เก็บมานี่ลำต้นเขายังเล็กอยู่นะ เพราะได้แค่สามเดือน แต่ถ้าเราเลี้ยงลำต้นให้เขาใหญ่กว่านี้ค่ะ เนื้อเขาก็จะแดงเนี่ยมากกว่านี้ อันเนี้ยเม็ดเนี่ยแยกออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอินทรีย์ค่ะ ส่วนผสมการทำอินทรีย์นะคะ โชคดีมากเลยค่ะ ที่เขาทำให้รสชาติของน้องๆฝรั่งเนี่ยเนื้อดีมากนะคะ รสชาติเนี่ยค่ะจัดจ้าน แล้วก็เม็ดเนี่ยแยกออกนะจากเนื้อโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีอะค่ะ ของการทำอินทรีย์เนี่ยมันมีเสน่ห์ตรงนี้ ตรงที่ ฝรั่งหอมได้กลิ่นธรรมชาตินะคะ ไม่มีสิ่งแปลกปลอม หอมมาก หอมฝรั่ง แล้วก็เนื้อค่ะ แน่น อือหือ อือหือ น้ำ ฉ่ำ อือหือ กรอบ อือหือ สุดยอดมาก สุดจริง สุดจริงๆ ไม่มีอะไรจะสุดเท่านี้อีกแล้ว สุดยอดมาก อันนี้คือฝรั่งแตงโมนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ่ะ ฝรั่งแตงโม เนื้อเยอะ ฉ่ำน้ำ อร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อนๆ หงซินนะคะ หงซินป่าล่า กับอ่า ฝรั่งแตงโมซีกัวป่าล่า รูปทรงจะใกล้เคียงกันมากเลย เป็นหยดน้ำนะ แล้วก็ความกรอบเท่ากัน แยกกันไม่ออกเลยนะคะ เพื่อนๆ แยกไม่ออกเลย แล้วทีนี้มาดูนะคะ เพื่อนๆ เฟิ่นหงมี่นะคะ เฟิ่นหงมี่ค่ะ นี่ค่ะ เฟิ่นหงมี่ อ่ะ สีก็จะเป็นชมพูนะคะ ไส้ข้างในเป็นชมพู แต่ว่าถ้าเราอะทำต้นเขาอะค่ะ ให้ใหญ่แล้วก็แข็งแรงกว่านี้ เพราะว่าน้องเพิ่งอายุได้แค่สามเดือน แล้วก็เราก็เอาลูกเขาเนี่ยค่ะ มาแกะแล้วก็มาทดสอบดูนะคะ นี่เม็ดนะคะ ต้น อ่า ต้นนี้นะคะ ฝรั่ง อ่า เฟิ่นหงมี่นี่ก็จะมีเม็ดนะ เขาจะมีเม็ด แต่ถ้าเป็นฝรั่งที่แบบว่าเม็ดน้อยที่สุดก็คือคงจะเป็นหงเป่าสือแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเม็ดมีน้อยมาก เม็ดมีแค่เม็ดสองเม็ด อันนี้คือเฟิ่นหงมี่ อ่ะ อื้อหือ ความกรอบความหวาน สุดยอด ทั้งสามสายพันธุ์ รสชาติใกล้เคียงกัน ความกรอบเด่น จุดเด่นคือกรอบ อืม เอาไปเลย สิบเต็มสิบ แล้วก็ยังมีนะคะ หงจ้วนสือ นะเพื่อนๆ หงจ้วนสือวันนี้เราพากันมาเนี่ย หงซินป่าล่า นะ หงซินป่าล่า หงจ้วนสือ เฟิ่นหงมี่ ซีกัวป่าล่า เนี่ย นะคะ สี่สายพันธุ์ วันนี้นะคะ เรามีกันทั้งหมด ห้าสายพันธุ์ แต่เราได้ชิมกันเนี่ย หงเป่าสืออะ เราได้กินกันตลอดทั้งปีอยู่แล้ว แต่นี่คือสี่สายพันธุ์นะคะ ที่ออกมาในฤดูกาลนี้ เพราะเราสะสมเอาไว้ แล้วก็ เรารวบรวมกันเอาไว้นะคะ ทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ เดี๋ยวเรามาดูอะค่ะ สายพันธุ์อีกสายพันธุ์นะคะ หงจ้วนสือรูปทรงอะค่ะ จะเป็นกลมนะคะ กลม แล้วก็ถ้าเราอะค่ะ ดูแลลำต้นเขาให้แข็งแรงเนี่ย เขาก็จะลูกใหญ่มากนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ย อยู่ที่ประมาณสี่ผลนะคะ สี่ผลกิโลหนึ่ง เราสามารถทำไซส์ได้ แต่ว่าเราก็ต้องดูนะคะว่าในช่วงของลำต้นนะคะ เขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหม ถ้าลำต้นแข็งแรงและสมบูรณ์ดีเนี่ย เราก็สามารถทำผลไซส์ใหญ่ๆได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราก็เก็บกันมานะคะ เพื่อที่จะเอามาทดสอบค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆดูนะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเก่งเปิดข้างในให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหงจ้วนสือ อ่ะ นี่ค่ะ หงจ้วนสือนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีออกแบบคล้ายๆสีชมพูเหมือนกันเลยนะ อ่ะ อือหือ หวาน เจี๊ยบ หวาน เจี๊ยบไปเลย อือหือ อร่อยมาก อร่อยมากแม่ อือหือ เม็ดก็แบบว่าน้อยนะ เม็ดก็ไม่เยอะนะ เม็ดน้อย นี่นะคะ เม็ดนะคะ จะแยกออกจากเนื้อ เห็นไหม แล้วก็ผิวอะค่ะ จะบาง เนื้อแน่นมาก อือหือ กรอบ หวาน อ่ะ สรุปได้แล้วนะคะ เก่งสรุปให้เลยนะคะว่า ฝรั่งเนี่ยค่ะ ที่เราพากันมาวันนี้นะ ด้วยกันสี่สายพันธุ์ จะมีเฟิ่นหงมี่ ซีกัวปาล่า หงซินปาล่า เฟิ่นหงมี่ หงจ้วนสือ นี่ค่ะ ไม่มีสายพันธุ์ไหนค่ะ น้อยหน้าไปกว่ากันเลยนะคะ เพื่อนๆ อร่อยหมด ถ้าเพื่อนๆ pre-order เข้ามานะคะ เดี๋ยวเก่งจะคละให้นะคะ คละสายพันธุ์ให้ จะได้กินหลายๆสายพันธุ์ แต่เก่งจะติดสติกเกอร์ให้นะคะ ว่าสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆที่ pre-order ไว้ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเก่งอะค่ะ จะทักแชทไปทยอยจัดส่ง แบ่งให้ได้กินได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าที่บ้านสวนเราเนี่ยค่ะ เราต้องสั่งจอง pre-order นะ เพราะว่าเวลาทยอยออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เก่งก็จะจัดแล้วก็จะแบ่งส่งให้แล้วทักแชทไปบอก โอเค วันนี้นะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ต้นกล้าพันธุ์ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะ เพื่อนๆมีอยู่ห้าสายพันธุ์ที่บ้านสวนเรา อ่า แล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยส่วนตัว เดี๋ยวเก่งจะตอบแชทให้นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ฝรั่งไส้แดงพวกนี้ค่ะ ห้าสายพันธุ์เนี่ยเก่งบอกได้เลย อร่อยทุกสายพันธุ์เลย ต้องได้กินเองนะคะ พูดไปอะค่ะ มันก็เหมือนโม้ แต่ว่าเพื่อนๆต้องทดสอบเอง เดี๋ยวเก่งจัดให้นะคะ สำหรับคนที่ pre-order เข้ามากับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนวันนี้เก่งก็เอาความอร่อยของห้าสายพันธุ์นะคะ มาบอกกล่าวกัน ไม่ผิดหวังค่ะ ปลูกเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ วันนี้เพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบฝรั่งไส้แดงแล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ ดันคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่ง วันนี้เก่งก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ